ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำโปรแกรม Illustrator นะครับ เบื้องต้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 นะครับ ก็ไล่จากง่ายมา หารูปที่มันยากขึ้นยากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็จะนำเสนอรูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับ ก็จะพยายามทำให้ได้ประมาณนี้นะครับ จะพยายามทำให้ได้ประมาณนี้ เพราะว่า พอทำเสร็จปุ๊บก็ มาแนะนำกันเลยนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาทำกันเลยนะครับ ให้เรามาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ new นะครับ ให้ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ ก็แผ่นนี้ก็ผมใช้ 820 นะครับกว้างนะครับ สูงก็ 650 นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะ พื้นขาวนะครับ นี่นะครับ คราวนี้เรามาที่ตัว rectangle นี่นะครับ มาที่ตัว ellipse tool นี่นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้นี่ก่อนครับ โอเคนะครับ นะครับ มาที่ ellipse tool แล้วเสร็จแล้วให้เราเลือกสีนะครับ ก็ ผมก็จะใช้สี คราวนี้ใช้สีเขียวก็ได้นะครับ เราก็ทำเป็นรูปวงรีนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นให้เรามาคลิกที่ตัวนี้ครับ select tool นะครับ selection tool นะครับ ต่อไปก็ กดที่แป้น Alternate ไปนะครับ แป้น ALT นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากลงมา ดูว่าให้มันเป็นนะครับ เสร็จแล้วก็ ลากคอมนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่แป้น Alternate นะครับ กดค้างไว้แล้วก็ลากลงมา ครับ มันก็จะได้รูปนี้นะครับ ได้รูปนี้ ก็ จัดให้ตรงหน่อยครับ ครับ คราวนี้ก็ลากนะครับ ลากคอมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่แป้น Alternate ไว้เหมือนเดิมนะครับ ลากออกมา ครับ แล้วก็ลากคล่อมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากออกมา เหมือนเดิมนะ คลิกที่แป้น Alternate กดค้างไว้นะครับ เดี๋ยวนะครับ กดที่แป้น Alternate ค้างไว้ ลากกลับไป คือ Copy นะครับ ตอนนี้เราจะ Copy นะครับ เสร็จแล้วลากคอมนะครับ กดแป้น Alternate ค้างไว้ แล้วก็ลาก ดูว่ามันจะเป็นเส้นสีเขียวอยู่นะครับ กดแป้น Alternate มา แล้วก็ลากไป เอาออกนะครับ ลากคุมนะครับ แล้วก็กดที่แป้น Ultimate อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็ลากคุมไป อันนี้ก็ลากลงมา ทีนี้ดูว่าถ้ามันยาวเกินไปใช่ไหมเราก็ อาจจะตัดออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ delete นะครับ delete ออกไปก็ได้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ก็เราจะได้ตัวนี้มา เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ นะครับ คราวนี้พอเราได้ตัวนี้มาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามา ที่ตัว Windows นี่นะครับ เครื่องมือ Windows นี่นะครับ คลิกมาที่ตัว Symbol นะครับ Symbol เสร็จแล้วเราก็นะครับลากตัวนี้ขึ้นไปเลย ตั้งชื่อนะครับ ก็ ผมก็จะตั้งชื่อเป็น ลายหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคนะครับ อันนี้พอเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรา delete ตัวนี้ทิ้งไปเลยนะครับ delete นะครับ ต่อไปนะให้เรามาที่ตัวนี้นะครับ ตัว rectangle นี่นะครับ คราวนี้ก็เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนเป็น จะได้ไม่งงนะครับ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอามาทางนี้หน่อยนึง ครับก็ได้ตัวนี้มานะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับ ต่อไป ให้เรานะครับ มาที่ตัว ครับ ตัว Effect นี่นะครับ Effect นะครับ มาที่ Effect นะครับ 3D แล้วก็มาที่ตัวนี้ Revolve นะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้มานะครับ คราวนี้นะครับ คราวนี้ให้เราคลิกที่ตัว Preview นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ Map Art นะครับ Map Art นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้รูปนี้มานะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มาใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป มันก็จะเป็นรูปนี้แล้วนะครับ คราวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรานะครับ ให้เรามาคลิกที่ตัวนี้นะครับ ให้มันได้3 3นะครับ3 of 3 of 3 นี่นะครับ นะครับ จากนั้นให้เรามาตัวนี้ มาเอาตัวนี้ตัวที่เราทำเอาไว้นะ ตัว simple นี่นะครับ เอาออกมา เห็นไหมครับ ได้มาเป็นรูปนี้นะครับ คราวนี้เราก็ทำการ หดลงมาหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ จะเป็นรูปนี้นะครับ ก็ดูว่าเราต้องการ ขนาดไหนนะครับ ถ้าว่ามันมากเกินไปเราก็ขยับลงมานะครับ ก็ทำการแต่งนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อันนี้พอได้รูปนี้เสร็จแล้วนะครับเราได้รูปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรา ติ๊กที่โอเคนะครับ อันนี้จะมาที่ตัวนี้แล้วครับ ต่อไปนะครับก็ให้เราทำการ ปรับนะครับ ปรับ โอเคนะครับ ในตอนนี้ก็คือนะครับ ได้รูปแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปให้เรามาที่ตัว Map Art นี่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็เราติ๊กที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมก็อ่านไม่ค่อยเห็นนะครับ ติ๊กเลยนะครับ เราจะได้สีนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ให้เราทำการโอเคเลย แล้วก็โอเคนะครับ นี่เราจะได้ตัวนี้แล้ว ตัวนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ คราวนี้ให้เรามาที่ตัว Object นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ X Pen นะครับ ไอตัวนี้นะครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ก็คลิกตามนะครับ X Pen X Per Lens อะไรเนี่ยนะครับ คลิกไปเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เราจัดการคลิกขวาอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกตัวนี้นะครับ Ungroup นะครับ โอเค อันนี้คือรูปมันก็แยกแล้วล่ะ แต่นี่ว่า ผมก็จะทำไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ให้มันเหมือนกับ ภาพนะครับ ให้เรานะครับ กดนะครับ กด Ultimate นะแป้น Ultimate เนี่ย ALT นะค้างไว้นะครับมาที่ตัวนี้ Selection Tool นี้แล้วกันนะครับ นะครับ ให้เรากดแป้น Ultimate ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากออกมา นะอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป เราก็ที่จริงอะเราสามารถที่จะลากขึ้นไปได้เลยนะครับ นะที่จริงอะลากขึ้นไปได้เลยเพราะว่าตัวมันต่ออยู่แล้วคราวนี้ว่าเราก็ต้องมา ทำตัวนี้ก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ transform นะครับมาที่ refresh นี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ ถ้าเราทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมาต่อตรงนี้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็ ลากมา โอเคกันนะครับ ก็กล่องมันก็จะได้กันอยู่แล้วสังเกตสีเขียวนะครับ ก็ดูนะครับถ้ามันยังไม่ได้เราก็ เดี๋ยวก็ทำการแต่ง นะโอเคนะครับต่อไปก็ให้เราทำการ copy ให้เราทำตัว selection tool เนี่ยนะครับ ลากคล่อมนะครับ เสร็จแล้วก็กดเป็น Ultimate ค้างไว้ครั้งหนึ่งนะครับ เลื่อนออกมานะ คราวนี้นะครับต่อไปนะครับเราก็ ดันมันเข้าไปนะครับ ครับเสร็จแล้วก็เราสามารถที่จะขยายภาพนะครับ ขยายภาพแล้วก็ดึงกดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็ดึง ไอ้ตรงด้านข้างก็เหมือนกันนะกดชิปค้างไว้แล้วก็ดึง นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็นการใช้เทคนิคนะครับที่มันมีอยู่แล้วในโปรแกรม Illustrator นี่นะครับ มันมีอยู่แล้วเราก็ นำมาใช้ประยุกต์ในการทำงานของเราได้นะครับ อันนี้แล้วก็ จะเอียงซ้ายเอียงขวาพลิกซ้ายพลิกขวานี่ก็ ทำได้ตลอดแล้วนะครับ ครับ วันนี้ผมก็แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อไปปรับใช้กับ ในส่วนที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่5นะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับใครที่ยังทำไม่ได้ก็ไปเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนมาถึงตัวนี้ก็ค่อยๆทำไป เดี๋ยวไว้ผมจะมาแนะนำนะครับมาแนะนำ ให้มันแบบ ซับซ้อนขึ้นไปมันนี้อีกสักหน่อยหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นแบบว่า basic ที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วและไวนะครับ ครับวันนี้ผมก็ แนะนำนะครับ การทำงานเบื้องต้นด้วยของโปรแกรม Illustrator ไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ